เวลาเดิม สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ขณะนี้เวลา เจ็ดโมง คนขับรถเต็นท์ของเรายังไม่มาเลยค่ะ รอต่อไปค่ะ นั่งรอนะคะ ดูบรรยากาศเช้าๆตอนตลาดไปก่อนนะคะ
เป็นเป็นดีคนน่ารัก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ๋วณเบลเยียมนะจ๊ะ เอ้า อยู่บ้านมันก็ต้องไอ้นี่หน่อยนะ เป็นธรรมดา
ต้องเป็นที่น่าเกรงขามเหรอ
เออทำต้องทำให้เขาเกรงขาม
อ๋อโอเคโอเค
อยู่นี่เราก็เขาไม่รู้จักสไตล์เรา <laughs> ก็เป็นคนน่ารักนิดหนึ่ง
คนไทย
เป็นคนน่ารัก น่าลาก น่าตบ ตอนนี้โควิดสายพันธุ์ใหม่มาแรงยิ่งกว่าไอ้นี่นะ
จะเข้าเบลเยียมแล้วนะ
เออ มีคนติดแล้วนี่ที่เบลเยียมมาจากแอฟริกาใต้นะ
ก็นั่นแหละ ก็นั่นนี่
ชื่อว่าสายพันธุ์อะไรนะคะ
อะไรอะ
โคไมโครออนรอนอะไรสักอย่างเนี่ย เร็วและแรงกว่า ห้าร้อย เท่าจาก สายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้า
ห้าจี เลยเหรอ
ห้าจี เลยอันนี้สายพันธุ์ ห้าจี
ห้าจี รวดเร็วเลย
ตอนนี้อากาศก็หนาวคนก็ติดเชื้อเยอะ เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันหน่อยเด้อ ติดเชื้อวันละ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น คนนะคะเพื่อนๆค่ะ
Ik gedaan, jong.
แต่เบลเยียมไม่ได้ปิดประเทศนะคะ ยังมาเที่ยวกันได้นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะยากขึ้นนะเนาะ เออ แล้วเพื่อนสายรักกลับไปแล้ว
เป็นแล้ว
อ่ะฮะ
ไปที่ United States of America
เออ เมื่อไหร่จะไปเที่ยวหา
ดีเนนก่อน
ฮะ
ดีเนนก่อน รอบ้านแล้วรออะไรแล้ว
โอ้ มาวินจะได้ไปเที่ยวอเมริกา อยู่รัฐไหนนะ
รัฐแคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนีย โอ้
รัฐนี้แคลิฟอร์เนียโรลอร่อย
โอ้โห ใช่ มันดังด้วยนะ แคลิฟอร์เนียโร เพื่อสุขภาพเลย แซ่บแซ่บ เดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวจะเปิดคณะตลกแล้วนะเพื่อนๆ ขายไปเล่นตลกไป แจกมุกแจกฮาให้ท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่ง อากาศตอนนี้ประมาณสามองศาค่ะเพื่อนๆ โอ้ยลมลมจ๋าอย่ามา ตอนนี้หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตากลับไทยแล้วนะคะ
หลายคนก็ก้มหน้าก้มตาทำงาน
แต่บางคนเขาก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานค่ะ เออ ใครได้กลับไทยเราก็ดีใจด้วยนะ เรายังไม่ได้กลับ นู่นแหละ เออสิงหากันยานู่นแหละถึงจะได้ไป
สิงหากันยาพฤษภาตุลามิถุกา
มกราคมมีนาเมษา รอต่อ มา vorige week ik ben hier <laughs> dit.
Ja.
Al ik hier ik doen ja. Elke week ik doen.
Ah, nee, kip met kokosmelk en citroengras.
อ่ะ ja มาเล่น
Ah, dat moet... Ja.
เอ่อกี่ที่นะแมวมีกี่ที่
ฮะ
ต้มข่า
ทำไมเหรอ
มีกี่ที่
เพื่อ
Dan moet ik dat misschien nemen.
มีหลายที่ อยู่
Eén rode curry en één met uh, citroengras.
มี
So in เนี่ย
Ja.
มีหลายที่อยู่เนี่ย
อ่า this
Ja.
แต่อันนี้ขายขายหกหรือห้านะ
หก
This for six euro
ครับ
Ja, ja.
Ja
ผมว่าไงลูก
Ja
En dan ook nog een Thaise noedelsoep.
Kip of groenten
Groente.
โอ
เอ่
โอโอเคครับเก่งมากครับ
อ นี่เป็นผักใช่ไหมคะ
อะไรเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำผัก
ก๋วยเตี๋ยวน้ำผักเออเนี่ยที่เขียนเว
ค่ะ
เว
ค่ะ
อันนี้เป็นกิฟต์เนี่ย
อ่ามันจะเขียนอ๋อโอเค
ดี
ว่าละ Ja
Uh, noedels had ik al en dan uh, de bakkerij.
เอ่อ noedel ook
Ja, noedels.
en koffie en eten bakkerij. Ja, dat is het. This week better than vorige week, hè?
Ja, ja, ja.
Vorige week staat regen.
Nu gaat het in de namiddag regenen.
Ah, na twee uur, alsjeblieft. <laughs> Na twee uur. Als ik gedaan heb.
Dat weet ik niet.
<laughs> Maar gisteren kwam daar in Ardennen is er sneeuw, hè?
Ja, mooi. In de Hoge Venen.
Ja?
Ja, heel mooi. tien centimeter.
โอ้โอ้ โอ้หล่อล่ะ
tien centimeter. <laughs> Tot, tot en met dinsdag.
Ja?
Ja.
Voilà, dat is één gebakken noedel, één gebakken rijst, één rode curry en één uh,
ครับลูก ว่าไงลูก
kipsoep met uh, citroengras en
Is dat een soep?
ja, zo al zo al de curry, maar minder groenten.
Maar wel kip. Ja.
Ja, de kip met de soep. Ja, ja.
Ja, dat is goed.
En de noedelsoep met groenten.
ถามมาม่าเอง
Ja.
Ja.
แมวแพรโคนิก
Ja.
เอ่อสิบสิบห้าสิบห้ากับหกยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกกับเจ็ดยี่สิบแปด achtentwintig
Ja.
นะน่าจะยี่สิบแปดนะ
สิบ สิบสิบห้าสิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
เอ็ด ขอโทษนะ
นี่ไม่เอาปอเปี๊ยะ
เนี่ย แสดงว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำอร่อยจริง
อืมน่าขาย
ตอนนี้อาหารมีเยอะขึ้นนะคะเพื่อนๆ มีก๋วยเตี๋ยวน้ำมี ปีหน้าเราจะมีโครงการขายผัดไทยกันนะคะ
จ่ายแล้วนะครับ
Uh,
ลูกค้าคนนี้ก็เป็นลูกค้าขาประจำนิสัยดีมากมาซื้อทุกอาทิตย์
ja. Uh, uh, ik ga vragen.
Ja,
Ja.
ออกมาไม่เคยสั่ง โอ้
Dan moet ik nog mijn brood. Ja. Oké. Nu nog.
Bedankt, hè.
Alles uitgeraakt.
Tot volgende week.
Tot ziens.
Dankjewel.
Dag.
ได้ ดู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 ระวังกาแฟคว่ำนะคะ ตั้งไว้ตรง พาเดินดูตลาดนิดหน่อย บางร้านก็ยังตั้งไม่เสร็จเลยนะคะเพื่อนๆแปดโมงกว่า ร้านขายพรมร้านขายพวก ผ้าพรมผ้ามงผ้าม่าน ร้านขายรองเท้าถุงเท้า เนี่ยร้านขนมปังอะร้านเนี้ยขายดี ขนมปงขนมปัง โอ้ขายดีได้เนี่ย ร้านเนี้ยขายดีมากเลย บางร้านก็กำลังตั้งตั้ง วันนี้คนมาขายน้อยนะคะ นี่ร้านเพื่อน Goedemorgen. Goedemorgen. Bin an der Suppe. <laughs> มาแล้วค่ะร้านนี้เขาสั่งปอเปี๊ยะเอาปอเปี๊ยะมาให้เขา ลูกค้าประจำ ฮัลโหล อาชีพรีบมากันเลยกะ นี่ร้านปลานะคะ ร้านปลาร้านนี้อร่อยนะคะเพื่อนๆได้มากันเลยกะ ตรงนั้นก็เป็นร้านไก่ ร้านขายไก่ ในซอยนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านู่น Goedemorgen.
Ik zou spruiten daar tegen zetten. Um,
ไปขายกันต่อออเดอร์เพียบเลยวันนี้เพื่อนๆเดินเงียบๆอย่างนี้นะคะ เห็นว่าเงียบๆอย่างนี้นะคะออเดอร์เพียบเลยค่ะเนี่ยทางโทรศัพท์โอ้โหเป็นแสน ฮัลโหล Goedemorgen.
Goedemorgen. Twee keer Thaise jasmijnrijst gewoon.
Twee keer Thaise jasmijnrijst. Ja. Dat twee euro alsjeblieft. Zakje nodig.
Graag.
วันนี้ take away เยอะมาก
ของน้ำพระนอง
Bedankt, hè. Smakelijk, hè?
อีกอย่าง
Vijf gebakken noedels.
Ja, ik zal op tijd komen. Dan
Ja, als je vroeg komen, je hebt alles, maar als je laat komen, ik ben niet zeker.
Ja, ja.
Ja. Twee. Of bestelling via G S M is gemakkelijk, zeker dat u hebt.
Ja, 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 ja.
Ja.
Ja, meneer.
En
Nog iets hebben, meneer?
uh, dan nemen we de loempjes. Hè?
Rijst.
Ja?
Ja, twee keer rijst.
Niet te veel ook niet, hè.
Nee, nee.
Eén keer rijst, ja.
Uh,
Niet op alles.
twee keer.
De, de klein stuk is met varken gehakt en de groot stuk is met groenten.
Ja, dat zal zijn, meneer.
Ja.
Ja.
Kan ook gemengd, hè?
Ja, uh, nee, alleen met uh,
Alleen met groenten, ja. แม่เอาก๋วยเตี๋ยวมาเท ค่ะก๋วยเตี๋ยว
vijftien euro alstublieft, meneer.
En één portie groente lumpia.
Ja, dankjewel, meneer.
Uh, ja, met, met,
Met groot stuk.
ja.
Alstublieft, gaat het,
En
En, uh,
meneer?
uh, kip saté.
ja, het probleem is, we zijn met zes. Dus um,
เดี๋ยวมาไทยอะไร ไม่ได้ผัดเลย
ja, zes, zes loempiaatjes met groenten.
Ja.
เดี๋ยวไม่ได้ผัดเลย
หมดแล้วเนี่ย
ฮัลโหล
Gebakken noedels.
Gebakken noedels.
Groenten.
บอพอเอาเอาของลุงเบียร์ให้ก่อน
อันเอานี้ไปก่อน Gebakken noedels en nog iets hebben?
Nee.
Uh, vijf euro alstublieft.
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวหมดแต่เช้าแล้วผัดไม่ทันแต่เช้าเลยเลิศ
Alstublieft. Zakje nodig, meneer?
Nee, ik heb hier een beetje.
Dankjewel.
เอาละ
Ja, uh.
Vijf noedel en een groente lumpia. Ja.
Ja, maar ik moet er zes hebben. We zijn met zes.
Met zes. เอ่อโอเปียผักด้วยนะคะ
อยู่ข้างหลัง
Ja.
Um, en één keer zes
กะนาละกุ้งทอดด้วยนะคะ
van deze.
ทอดกะหล่ำ
En dat is,
สี่
uh,
ห้าหกเจ็ดแปด Voilà. En dat is het.
ja, ja.
De eerste bestelling is uh, wow.
Ja, zeven en vijf, hè? Ja.
Ja, één noedel en één kip, hè.
Ja, ja, ja.
Doe wachten. En de tweede bestelling. สิบยี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสามสิบห้าสามสิบห้า เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสองสิบยี่สิบสี่สิบสองบวกสามสิบห้า บวกอีกเอ่อสิบสอง Negen en tachtig euro เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
Dat zijn direct
สี่สิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
Ja, maar
negentig, je hebt negentig.
เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองบวกอีกสิบสอง Voor zeker, ik ga nog één keer het halen. ยี่สิบเอ็ดบวก ยี่สิบเอ็ด บวกสามห้าบวก สิบสอง Ja, nee,
En twaalf.
Maar is het wel juist
Dit is alles van alles heb ik alles samen.
hoeveel? Ja, alles samen gerekend.
Rekening. Ja,
Ja, ja, ja.
ja. Uh, één euro terug. één euro terug. Ja. Maar uh,
เอาเอาไก่สเต๊ะป่ะ
Je onthoudt wat het is voor
Dat is apart.
No เขาไม่ได้เอา
Ja, uh, niet dat, hè.
Nee, die, die, die apart.
En dat ook niet, hè.
Die van jullie ook.
En er is nog een
Ja, wacht. Dit gaat apart, die twee.
Ah, die twee?
Ah nee, die twee.
Ja, die twee. Ja.
อันนี้หกชิ้นนะเอ้ยเท่าไหร่เจ็ดชิ้นนะ
Sorry.
En dat onderste, dat is dit, hè?
หกหก หกชิ้น
อ๋อ
Ja, ja.
Voilà.
ซอส
De eerst. De eerste bestelling.
Ja.
En zo. De dit vijf noedels.
Ja.
Twee, drie, vier. ขอก๋วยเตี๋ยวมันนะ Vijf noedels. En groentelumpia zes stuk en garnalen.
Ja.
Voilà.
This uh cadeautje.
En cadeautje geven zo.
Dank u.
Geweldig.
Dank u wel, ja.
Voilà. En nog, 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 nog een zakje, hè?
ให้ความอุ่น
แกป้าคนนี้จะรู้
Ja, ja. Als ik het zo zet, dan kan die andere er ook nog uit.
Het zal er niet naast zijn. Denk ik. Nee, dat gaat.
Kaarten. En nog één zakje. En nog één zakje.
Ja, ja.
Ja, nee, ik neem het allemaal wel mee, hoor.
En nog, voilà, en nog één.
Ja, hier staat er nog twintig maar.
Ik denk dat dat eruit is. Ja, en dan kan ik het goed dragen. Ja.
Voilà. In totaal vier zakjes.
En ik neem brood ook mee. Dat kan ik zo dragen.
Smakelijk en bedankt. Nog fijne zondag.
Dank u wel, smakelijk.
ขอบคุณค่ะ
Ja, dank u.
En je kan mijn brood ook mee.
Hallo, goedemorgen.
Hallo.
Gebakken noedel en gebakken rijst.
Momentje.
En groente lumpia.
Ja, groente lumpia en kip, maar deze.
โทษนะคะ มาปรุงไปได้ อ๋อเทแล้วโอเค
หนึ่งนาที
Goedkope noedel vandaag. <laughs> Vroeg morgen.
เอ็นเอ็น
Ja.
ปีหน้าช่วงปีใหม่จะมีผัดไทยมาขาย
เอาตรงไหนมาวาง
จะไม่
ใส่กล่องเลยไง
แกงไทย เออขอเอาที่กี่กล่อง
Dankjewel hè.
Dankjewel. Ja, super.
Dag. Hallo. Ja.
De gebakken noedels met uh, kipalsjeblieft.
Gebakken noedel met groenten.
Ja, met groenten. Ja, ja, sorry. Ik heb
Dat is alles, mevrouw.
Dat is het. Met de telefoon.
Uh, twaalf euro en vijftig cent. ท้องร้องโครกโครก
หิวหรือจะไปขี้
โครกนี่มันมีหลายความหมาย
Ja?
Ja, dat zal het zijn.
Zakje nodig?
Um, nee, ik denk dat dat
Vijf euro. Dank u wel hè.
Oké,
Dag. Hallo.
Zo.
Uh, hartstikke, allee, rijst.
Eh, witte rijst?
Ja.
Ja?
Ja.
één euro. Alsjeblieft.
één euro.
Sorry. Dat is twee euro, hè?
Alsjeblieft, smakelijk en nog fijne zondag. Dank u wel.
Dank u vriendelijk.
Dank u wel.
Dank u vriendelijk.
Dag. Hallo.
En een
Smakelijk en bedankt.
Nog iets?
Ja, één.
Dat is het. Dat twaalf alsjeblieft.
Die is lekker.
Bakjes, c'est pas assez, hè.
Si.
Dit de groot bak.
Wil je ook met klein bak?
Ja.
De klein bak is varken.
C'est toujours
Oui, maar c'est pas assez, ça.
Oui, mais moi je mange pas.
Le petit.
C'est un peu, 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 oui.
Er moet wat meer, meer.
Nee, of één koffie hebben.
Geef een groot, een groot bak.
Ja, dit is klein.
Die is groot.
Ja.
Ja, maar van daarvan.
Ah, normaal ik bekom zo.
Eén bak die de markt.
Twee kleintjes dan.
Geef,
Ja, twee klein.
geef nog één.
Pak, pak één, hier, hier, van deze.
Ja.
Eén van
Ja.
kip.
Dat is een ander, hè?
Ja.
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 Ah, maar.
Nee.
Tien,
negentien euro.
Voilà.
Zo, één kip, één varken, één noedels.
Voilà.
Voilà.
Merci.
S'il vous plaît et bon appétit.
Minute. Ja, pak maar.
Ja,
Bon dimanche, au revoir,
dank u.
Merci, au revoir.
merci. Au revoir.
De volgende alsjeblieft.
Hallo. Ja.
Nog iets? Dat is van vijf.
Nee.
Rode curry.
แล้วมันกลัวป้าจักรยานไม่ได้ไง
Dat is gebakken rijst.
Dan mag je ook eentje van meegeven.
Dank u wel. Smakelijk en nog fijne zondag. Dank u wel. De volgende alsjeblieft.
En dan dan naar
Eenmaal gebakken noedel met groenten.
Oh, die is met de basilicum.
Ja. En nog iets hebben.
Gepaneerde garnaal.
Gepaneerde garnalen.
สี่ ยี่สิบสี่ vierentwintig euro alsjeblieft.
ไม่กินนะคะจะเป็นแผล
Dank u wel.
โทษนะคะอ๋อเหรอ
één euro terug. Dank u wel.
เออเดี๋ยวสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองสี่นะ Ja.
Uh, ja, met uh, zoetzure saus alsjeblieft.
En dat is het. Dat alles. Dat samen tien euro alsjeblieft.
Dank u wel.
มีก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
ของค่อย ของค่อย Eenmaal gebakken noedel, eenmaal gepaneerde garnalen.
Saus bij hebben, alsjeblieft?
นกเอ็นเนี่ย
Nog eens potje saus, ja.
เนี่ย เนี่ย
Alsjeblieft, ja. Dat is heel vriendelijk.
อ่าชิมรีบมาก็เลิกแอนนอกแฟนนะโซนดาดังกี
Dankjewel. Goeie zondag nog, dank u wel.
หมดแล้วเนี่ยหมู มีคนบอกว่า
เอ้ย
อย่านะ เห็นพิมรี่พายเปล่าขายกล่องสุ่มมันนั้นน่ะ
อาทิตย์ที่แล้วเหลือไหม
ที่แล้วเหลือครับ
แล้วทำมาน้อยหรือว่ามาทำมาเยอะ
แขกน้อย
เพื่อนวันนี้หมดทุกอย่างครับ โอ้สนุกสนานเมามันครับเพื่อนๆ เก็บแล้วเที่ยงแล้วกลับบ้านแล้ว ทำไมไม่ขายดีอย่างนี้ทุกอาทิตย์เนาะ หมดค่ะ หมดหมดหมดค่ะ โอ้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ bye bye เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ